ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาสอนโดดเข้าถังแดงตรง ด่านวิหารฟาโรห์นะครับ คือโดดง่ายมากเลยนะครับ ถ้ารู้วิธีเนี่ย แทบจะบอกว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์โดดครั้งเดียวได้เลยนะ กดโดดแล้วนั่งสองครั้งนะคอยดูนะ เนี่ย เข้าออกได้แบบง่ายๆเลยนะ เนี่ย
Hero detected.
ถ้าโดดถูกจังหวะนี่แทบจะติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ระวังตรงนี้นะผีตบได้นะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ นั่งตรงนี้จะดีที่สุดนะครับ นั่งตรงนี้รอดูถ้าผีมาค่อยมายิง แล้วก็ระวังตรงนี้ไปนะ ผีชอบตบจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ คือแนะนำนั่งตรงนี้ดีกว่าแบบ มุมที่ผีตบไม่น่าตบได้นะ นั่งรอเดี๋ยวผีมาตรงนี้ แล้วค่อยยิงนะครับ อ้าวได้เป็นฮีโร่เลยตานี้ คือเอาปืนนะยิงแบบ ปั๊มคะแนนได้สบายสบายเลยนะครับ ได้เป็นฮีโร่ตรงนี้นะ คือแบบ ผีตบยากมาก